เอาละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมขอบคุณครับ โอ้โหเยอะ สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้ผมไม่มีขาตั้งอีกแล้วผมต้องใช้ไอ้ขาตั้งแบบเนี้ยเนี่ย โอ้ย วันนี้ผมรู้สึกไม่สบายหน่อยนะวันนี้รู้สึกว่าเป็นโควิดยังไม่รู้โควิด แบบสายใหม่อีกแล้วโอ้ยตายตายตายเป็นรอบที่สองอีกแล้ว อาการรอบที่สองแบบ ปวดท้องอ่ะเหมือนจะอ้วกอ่ะแล้วร่างกายไม่ค่อยจะมีแรงด้วยอะไรแบบเนี้ย โอ้ย ตาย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  อ่ะทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วของที่จะมารีวิวอยู่ไหนอ่ะ <laughs> โอเควันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยครับผม แต่ Decade Driver ครับผม โอเค ผมมีการ์ด10ใบครับผม มีการ์ดเพียงแค่10ใบครับผมการ์ดอื่นไม่มีนะผมมีเพียงเท่านี้อ่ะ นี่คือการ์ด Decade คิบะเดนโอคาบุโตะฮิบิกิเบลดไฟ รูคิ อากิโตะคูกะครับผม โอเคมา ผมจะเริ่มตรงที่คูกะก่อนเลยครับผมเริ่มจากไรเดอร์คนแรกมาจนถึง Decade เลยนะครับผมมาเรามาดูตรงส่วนของ เข็มขัดกันเลยดีกว่าครับผมอันนี้ก็คือผมไม่ได้โน้นะ มันดูเกะกะยังไงไม่รู้ มันด้านข้างนี้มันแกะออกไม่ได้อยู่แล้ว มาเดี๋ยวผม จัก ขึ้นจากลงแบบนี้นะ เปิดออกได้ครับผมโดยการกดปุ่มข้างบนนะกดปุ่มข้างบน แล้วก็ดึงออกมาอย่าดึงอะไรนะเดี๋ยวมันพัง โอเคตรงนี้ช่องใส่การ์ดครับผม ตรงนี้ตัวปุ่มกดเสียงเล่นเสียงครับผม ตรงนี้ก็คือ ใส่ 3A 1ก้อนกับ 3A อีก1ก้อนครับผมรวมเป็น 3A 2ก้อนครับผมโอเคมา โอเคมาเรามาเล่นเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเล่นกันเลยครับผม สวิตช์อยู่ข้างล่างครับผมลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ เปิด มา เต็ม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 เดี๋ยว เพลง Decade มาตันโอเคมาคนแรกครับผมชุบ คูกะครับผม มาใส่ครับผม คาเมนไรโด คู่กะ ทุกคนไม่ต้องผมไม่ต้องใส่ซับอยู่แล้วใครฟังก็รู้เรื่องอยู่แล้วว่ามันก็แค่บอกชื่อคาเมนไรเดอร์แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์แปลงร่างเท่านั้นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องใส่ซับหรอกนะ มา อย่าคิดว่ามันใส่ได้แต่เพียงด้านนี้นะด้านนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันเพราะมันมี QR code อยู่แล้วเนี่ยมา QR code นะโอ้โหเข็มขัดดีเคผมเนี่ยใส่ปุ๊บมันก็อ่านเหมือนกัน ดึงออกปุ๊บ ปิ้ว โอเค มาที่คนต่อไปครับผมชุบอากิโตะครับผม บางคนก็บอกว่าย้อมแมวมาจากคูกะเลยนะมันเหมือนมากเลยอ่ะนี่ มันเหมือน ก็เหมือนอยู่แล้วแหละมันเหมือนนิดหน่อยอ่ะ บางคนเขาเรียกอากิโตะว่าคูกะไปซะแล้ว <laughs> มา อากิโตะ มาที่คนต่อไปครับผม โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ลูกพ่อ <laughs> ชุบ ริวคิครับผม ริวคิแนว Battle Royale เลยครับผมเรื่องนี้ ริวคิปี2002ครับผม มา มา คนต่อไปวางแบบนี้ดีกว่านะ ชุบไฟครับผมเป็นซีรีส์ที่ใครๆต่างก็ชอบกันมากแล้วผมใช้ตัวสับแปลงร่างเลยนะ ผมเกิดปีนี้พอดีปี2003ครับผมผมเกิดปี2003ปีของไฟเลยครับผม โอเคมา เริ่ม ใส่ครับผม โอเคครับผม มา ดึงออก คนต่อมา ชุบ เบลดครับผมเบลดเรื่องนี้ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะเบลด โอเค แต่มันเป็นไรเดอร์คนแรกที่ใช้การ์ดเลยนะ ไม่ใช่ริวคิเป็นไรเดอร์คนแรกที่ใช้การ์ด ไอเนี้ยผมชอบ ตรงที่ไหนรู้ไหม ผมชอบที่เข็มขัดแล้วก็ตัวดาบ อุปกรณ์แปลงร่างมันดูน่าสนใจอยู่หน่อยแหละของเบลด แต่ผมชอบไฟมากกว่านะมันใช้โทรศัพท์แปลงร่างโอเคมา เบลดครับผม มา ชึบ โอเคมาคนต่อมาชึบ ฮิบิกิครับผม ฮิบิกิเขาว่ากันว่าซีรีส์มันน่าเบื่อนะ ผมก็ไม่รู้หรอกถ้าใครได้ดูบางคนเขาอาจจะสนุกก็ได้นะมันแล้วแต่คนชอบ มันแล้วแต่คนชอบว่าเขาชอบดูแบบไหน คือซีรีส์ฮิบิกิมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือมันไม่ได้ไปสร้างความวุ่นวายภายในตัวเมืองเท่าไหร่เขาสู้กันในป่านะครับผม ฮิบิกิเขาสู้กันในป่า ก็เหมือนกับมาไรเดอร์โกสอะไร โอเคมา โอ้ โอเค คนต่อไป ชึบ คาบุโตะครับผมคาบุโตะเรื่องนี้สนุกมากสำหรับผม พี่เทพเทนโดครับผมพระเอกไม่ว่าจะทำอะไรก็เทพหมดไปหมดไปซะหมดทุกอย่างเลย แบบว่าพระเอกอะอย่างพี่เทพเทนโดอ่ะ โม้ไปซะทุกเรื่องโม้เวอร์เกินอ่ะแต่เขาทำได้จริงนะเว้ย ถึงจะโม้แต่เขาก็ทำได้จริง นี่โอ้ยเดี๋ยวกลับหัวกลับหางแล้ว นี่คือสัญลักษณ์คาบุโตะครับผม เซตครับผม เซ็ก <laughs> อย่าคิดไปไกล เดี๋ยวตีตายเลยอย่าคิดไปไกลนะกับว่าเซ็กเนี่ย <laughs> โอเคมา จุ๊บ ใส่เข้าไป ดึงออกชึบ ผมลืมไปซีรีส์คาบูโตะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทำให้ผมอยากกินปลาซาบะขึ้นมาเลย <laughs> พี่แกในซีรีส์ <laughs> ชอบทำแต่ปลาซาบะเนี่ยผมเลยโอ้หิวอ่ะ แล้วที่พี่แกชอบถือบ่อยมากเลยอ่ะเดินไปเดินมาที่ถืออะไรวะไออะละมังไหมก็ไม่รู้แหละ ข้างในมีเต้าหู้ พอผมเห็นเต้าหู้ผมรู้สึกอยากกินอะไรวะแกงจืดเต้าหู้ซะงั้น <laughs> ดูคาบูโตะทีไรมันทำให้ผมหิวทุกทีอ่ะ เพราะว่า พี่เทพมันชอบทำอาหาร โอเคมาคนต่อไป ชึบ เดนโอครับผมเรื่องนี้มันเกรียนโคตรเลยครับผม ตัวละครแต่ละตัวมันไม่เกรียนแต่ละอย่าง <laughs> โมโมทารอส คือแบบ นิสัยนักเลง พูดจาผงผางแต่มันดูโคตรฮาเดีย โอเคผมจะพูดเรื่องซีรีส์ของเราเลยกันคือโมโมทารอสจะเป็นคนพูดจาผงผางนะแต่ตลกมากเลยนะ มีอิมาจินด้วยกัน4คนของพระเอกนะผมไม่บอกว่าใครถ้าใครอยากรู้ไปดูอันเลยเอาเอง ผมไม่อยาก spoil เยอะนะ โอเคมา ชึบ โอ้อีกแล้วอีกแล้วลูก โอเคซีรีส์เดนโอนี่มีอย่างหนึ่งนะเห็นเขาว่าผู้หญิงมักจะชอบดูมากกว่า มันฮาดียังให้มันฮาดีให้ มันฮามากดูแล้วมันเครียดแต่พอมาตอนหลังๆโอ้โหแม่งดราม่าจะเยอะไปไหนวะ คือ ตอนจบอ่ะ ไม่บอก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 ดีกว่าผมไม่ spoil แต่ใครอยากรู้ไปดูเอง โอเคนะ โอเคมาคนต่อมาครับผมชึบ คิบะครับผมคิบะ คีแบทอ่ะเป็นตัว position ของตัวของผมเลยนะเป็น position เลยนะมาคิบะ นี่มา ชึบเฮ้ย เดี๋ยว ฮัลโหล <laughs> ฉันเองคีแบท โอ้โหนี่เข็มขัดมันเกะกะจริงๆเลยอ่ะโอ้โหถอยไปก่อน ถอยไปก่อน นายถอยไปก่อนนะเจดกูถอยนะ <laughs> ดีมากดีมากเพื่อนที่ถอย นี่คือการ์ดคีบอร์ดนะครับผมผมจะบอกเรื่องนี้ก็เลยกันมันเหมือนละครแห่งความรักยังไงก็ไม่รู้เลยนะ มันเป็นเรื่องความรักเต็มไปด้วยความรักมากมายเลยนะ <laughs> เอ้ย เรื่องนี้ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบยังไงนะไปดูกันเอาเองเลยนะ ตอนจบคือแบบมันพีคมากใครอยากดูก็ไปดูได้เลยเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นละครมันเหมือนกับละครไทยน้ำเน่าอะไรแบบเนี้ยแต่ เจดซื้อผมมานะเพราะเขาเป็นคนชอบแบบแนวปีศาจอะไรแบบเนี้ย เนาะ โอเคอันรีวิวต่อไปเลยนะเพื่อนนะ รู้แล้วนะรีวิวอยู่นะโอเคโอเคอันฉันไปนอนก่อนแล้วกันบาย <laughs> ผมพลาดเอง ผม คีบะค่อยรีวิวทีหลังนะคีบะค่อยรีวิวทีหลัง โอเคมาคีบะครับผม อ้าวเฮ้ย สักไหน โอเคมา สงสัยระบบอ่านไม่ทันละมั้ง สงสัยระบบอ่านไม่ทันนะ <laughs> โอเคมา คนสุดท้ายครับผมเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็พระเอกของเราเลยนั่นก็คือ จุ๊บดีเค ดีเค เฮ้ยกลับหัวกลับหางอีกแล้ว แทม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 เดี๋ยวมันจะเล่นเพลงไปไหนวะนั่นน่ะ <laughs> โอเคมา ผมจะพูดอะไรอย่างนะ มึงอย่ามาโทษกูนะกูไม่ได้ผิดอะไรนะ <laughs> อย่ามาโทษกูนะกูไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ โอเค มา แม่งเอ้ย บางช่วงบางตอนโทษแต่ดีเคนแล้วดีเอ็นแม่งไม่โทษ <laughs> เรียบร้อยครับผมก็จบกันไปแล้วครับผมกับการรีวิว DX Decade Driver และก็การ์ดครับผมอยากรู้ไหมว่านี่มันคือการ์ดอะไร มันคือการ์ดโมครับผม <laughs> มันคือการ์ดโมนะครับผมใบละ20 บาทครับผม <laughs> คลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไม่สบายวันนี้เสียงดูไม่ค่อยจะเต็มที่สักเท่าไหร่ งั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย